มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนต่อไปนะครับก็กลับมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับซึ่งเมื่อวานนี้ครับก็มีทางท่านอธิบดีนะครับลงมาตรวจโครงการโคกหนองนา
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเป็นแม่กระแสแรงนะ
อือฮึ
ในพื้นที่ของ น่าจะทั่วประเทศทีเดียว
ใช่ใช่ครับโครงการทั่วประเทศ
และก็มีการติดตามว่าโครงการนี้มีความคืบหน้ากี่มากน้อยโดยลงมาที่พื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับและก็รวมถึง
ครับ
น่าจะไปที่อำเภอตระการพืชผลด้วยครับนะฮะแม่อำเภอตระการนี่โด่งดังเลยนะ
จากการครับ เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ครับเมื่อวานนี้ครับ ข่าวนี้จะมีด้วยกัน2ฉบับนะครับก็คือไทยรัฐและก็หนังสือพิมพ์ Daily News
Renew ครับ
แต่ว่าการรายงานข่าวจะมีความ ละเอียดแตกต่างกันผมขอเริ่มต้นจากไทยรัฐก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีข้อมูลเพิ่มเติมจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News มาครับ
ครับ
อันนี้เป็นข้อดีคือต่างคนต่างทำข่าว
อือฮึ
คือไม่ได้มีการแจกข่าวจากต้นฉบับเดียวกันนะครับแต่ว่าต่างคนต่างทำงานของตนเองเราก็เลยได้ข่าวหลายแง่มุมครับ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพลเอกนเรนทร์สิริภูบาลครับผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็คณะพร้อมด้วยนายสุทธิพงษ์จุนเจริญคนนี้เป็นใครล่ะครับนายสุทธิพงษ์นี่
ใครล่ะครับ
ไม่ใช่เบอร์กับฮาร์ดนะคนนี้ครับแต่ว่าเป็น สุทธิพงษ์จุนเจริญซึ่งเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนครับเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับและก็แน่นอนนะครับในงานนี้ท่านผู้ว่าเองก็คือนายศิริวิทูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยพลตรีนำพลคงพันธ์ผู้ในการสำนักพัฒนาภาค 5หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็ผู้บังคับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 51 56 นะครับสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับนะครับ อันนี้ก็เป็นการเขียนข่าวแบบเต็มรูปแบบของทางการเลยนะครับ ก็ลงไปพื้นที่ในพื้นที่แปลงตัวอย่างระดับตำบลทีนี้ถ้าเผื่อพูดแค่นี้ก็เกรงว่าจะไม่ขลังพอนะครับก็ต้องมีภาษาอังกฤษเล็กน้อยครับให้รู้ว่า
อืม
ดูเหมือนว่าจะเป็น ให้ดูดีขึ้นนะครับ
ให้ modern หน่อย
ให้มันดู modern หน่อยเขาก็เลยใช้คำว่า Community Lab Model for Quality of Life เบ้ยครับผ่มและมีอักษรย่อด้วยว่า
แน
CLM ครับผมน่า C นี่ก็คือ Community L ก็คือ Lab M ก็คือ Model for Quality Life นะครับก็คือเป็นห้องทดลองของชุมชนนะครับเพื่อ
อืม
คุณภาพของชีวิตนี่ผมแปลให้เป็นไทยแล้วนะครับ ก็เป็นของนางสาวบุญมีทุมมานะครับอยู่บ้านห้วยทีเหนืออยู่หม่องไหนเนาะบ้านห้วยทีเหนือนี่เนาะ
ครับแถวๆถ้ำแค่นะครับตำบลถ้ำแค่
ครับอยู่ที่ตำบลถ้ำแค่นะฮะถ้ำแค่แสดงว่าแค่หลายได้นี่ซุ่มนี่
ครับ
<laughs> ซุ่มแค่ในซุ่มนี่นะครับบ้านห้วยทีเหนือหมู่7ตำบลถ้ำแค่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเรา ซึ่งพื้นที่ CLM ของทางด้านนางสาวบุญมีนี่ก็อยู่มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ15ไร่ครับโอ้15ไร่
อืม
และก็สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยครับนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ดำเนินการก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
โดยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างความมั่นคงทางอาหารปลอดภัยปราศจากการใช้สารเคมีนำไปสู่อาหารปลอดสารพิษให้กับตนเองและก็ชุมชนโอ้ก็ซื้อยากตายมันแท้ สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวโอ้ยยังยาวไปอีกขนาดทักทั่วอะไรก็ยังยาวอยู่นะครับขนาดยอดแล้วก็ยังยาวอยู่ครับผม อีกทั้งเป็นต้นแบบของการบริหารพื้นที่นะครับและก็การใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีการปรับปรุงระบบนิเวศให้มีความสมดุลทางธรรมชาติอย่างยั่งยืนตามแนวทางของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและก็ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตลอดจนกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยในการร่วมการดำเนินการและก็ขานรับนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูง
อือฮึ
น่าจะถ่ายจากโดรนนะฮะเดี๋ยวดูภาพนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ถ่ายจากโดรนนะฮะนี่คือพื้นที่15ไร่นะโคกหนองนา
อา
ของไทยรัฐมีรายงานแค่นี้แหละครับผม
ครับใช่ไหมครับ
บ่หู เห็นหูแค่ว่าเพิ่นไปใช้ครับเป็นเจ้าของที่คือซื้อหยังเฮ็ดหยังแน่แต่ว่าทำอย่างไร
อะฮะ อื ม
บ่ได้บอกครับผมบ่ได้บอก
อืมครับ
ทำแล้วจะเกิดผลผลิตอย่างไรนะครับงบประมาณใช้เท่าไหร่นะครับ
อืม ยังไม่มี
บ่ได้เว้าครับผมบ่ได้สอบปานนั้นว่าซั่นเพิ่นแจกข่าวมาทำได้ก็บอกไปทำนั่นนะไปสอหลายได้เดี๋ยวนี้ว่าซั่น
ครับ อือฮึ อืม
ถ้าสอหลายปานนั้นไปเฮ็ดข่าวเองโลดว่าซั่นถ้าเก่งอีหลีน่ะว่าซั่นอย่ามาหาสอบผู้นั้นสอบผู้นี้ว่าซั่นทีนี้ลองไปฟังทางด้านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ทีนี้ครับ
อืม ครับ Daily News ก็ละเอียดลงมานิดหนึ่งนะครับเอาไปฟังคนที่เป็นเจ้าของงานเลยนะครับก็คือทางอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับ
จังซี่เนี่ย
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับอธิบดี
ฮะ
กรมพัฒนาชุมชนนะครับและก็ พลเอกนเรนทร์สิริภูบาลนะครับผบ.นทพนะครับ ที่คณะนี้ที่ลงไปตรวจเยี่ยมนะครับก็อย่างที่ว่านะครับก็คือแปลงของนางสาวบุญมีทุมมานี้นะครับ
ครับ
ที่เป็นเจ้าของแปลงนี่แหละนะครับ นายสุทธิพลก็บอกนะครับว่าหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนเครื่องมือบุคลากรกำลังพลนะครับก็คือหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับและส่วนที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นท้องที่นะครับและจังหวัดร่วมด้วยช่วยกันการดำเนินงานนะครับการดำเนินการซึ่งทางจังหวัดอุบลราชธานีนั้นนะครับถือเป็นอาณาจักรแห่งโคกหนองนาโอ้โห
นั่นโอ้โห
นะครับเสียดายเมื่อวานนี้ผมติดภารกิจก่อนว่าจะไปด้วยอยู่นะครับ
โอ้ดีนะนี่เดนิวเดียมไปด้วยนะฮะได้ความชัดเจนขึ้นนะครับไทยรัฐว่ามีหยังเด่นไทยรัฐนี่
ครับ
มี
เขาว่าถือเป็นอาณาจักรแห่งโคกหนองนานะครับเพราะว่ามีทั้งผู้ที่เป็นพระสงฆ์นั่นนะครับผู้นำที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านและที่สำคัญที่สุดคือผู้สมัครเข้าร่วมโครงการมากที่สุดในประเทศไทยโอ้นะ
ครับ นั่น เท่าไหร่นะครับหลายที่สุดนะครับ
สูงถึง 3,960 แปลง
โบ้ยมันแปลลงบ่
นะครับโอ้โหแปลงครับ
แปลงบ่ว่านูแปลลง
ครับ ครับ
นะครับผม
ดังนั้นนะครับพวกเราจึงต้องน้อมนำแนวพระราชดำรินะครับในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและทฤษฎีใหม่มาประยุกต์สู่โคกหนองนานะครับซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระราชทานภาพฝีพระหัตถ์นะครับให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนนะครับ ซึ่งเมื่อพิจารณาภาพวาดอย่างละเอียดแล้วนะครับจะพบว่าปลายทางของการน้อมนำเอาเศรษฐกิจเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานะครับจะทำให้พวกเรามีชีวิตมีความสุขนะครับมีความมั่นคงรัฐบาลโดยนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้อนุมัติงบประมาณผ่านกรมพัฒนาชุมชนนะครับทั้งประเทศกว่า 4,700 ล้านบาทนะครับ เพื่ออยากให้ครอบครัว เพื่อให้ครัวเรือนต้นแบบของตำบลและหมู่บ้านนะครับได้กลายเป็นหลักในการที่จะนำเอาองค์ความรู้ในเรื่องของทฤษฎีใหม่ประยุกต์โคกหนองนานะครับ ทางพช.นะครับให้กระจายไปเพื่อเผื่อแผ่นะครับไปยังเพื่อนบ้านให้เห็นถึงการที่เราทำจริงนะครับและเห็นจากการเปิดพื้นที่ของเราให้เป็นศูนย์เรียนรู้ต่อไปด้วยนะครับทางด้านพลเอกนเรนทร์นะครับสิริภูบาลนะครับผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับก็บอกนะครับว่า เจ้าของแปลงนะครับและผู้ที่มาร่วมต้อนรับโครงการนี้นะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยความร่วมมือของกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยและหน่วยพัฒนาการทหารพัฒนานะครับกองบัญชาการกองทัพไทยตลอดจนหน่วยงานภาคีในระดับพื้นที่นะครับซึ่งทุกท่านที่ผ่านการ อบรมนี้นะครับและได้รับ ภาคความรู้ด้านทฤษฎีมาแล้วนั้นนะครับจะต้องน้อมนำไปสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่นะครับจากการปรับพื้นที่โครงการพื้นฐานและหากมีปัญหาก็ต้องปรึกษาหารือร่วมกันและช่วยกันแก้ปัญหาทุกภาคส่วนนะครับสำหรับการดำเนินการโครงการฐานเรียนรู้ทั้ง9ฐานนะครับต้องทำให้ฐานเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนได้มาเรียนรู้ทักษะนะครับโดยการปฏิบัติตามที่ตนสนใจนะครับและอยากเรียนรู้นำไปสู่การดำรงชีวิตนะครับถ้าประชาชนมีความสุขข้าราชการก็มีความสุขด้วยบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นี่
ครับ ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีนะฮะ คือจริงๆแล้วน่าจะบอกว่าถ้าเผื่อผมทำข่าวนะ คือใน15ไร่นี้แบ่งพื้นที่เป็นยังไงทีนี้ครับ
เอาวันนี้ต้องลงละเอียดเยอะเลยแล้วเนี่ย
คงเป็นโคกหนองนานี่คือยังไง
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นที่พักอาศัยทำอะไรบ้างแล้วก็จะเกิดผลผลิตประมาณสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็น้ำนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับพื้นที่ทำเกษตรเท่าไหร่ต้องทำยังไงบ้างและกว่าจะได้ผลนี่คือประมาณกี่มากน้อยนะครับ แล้วก็ต้องไปสัมภาษณ์ทางด้านเจ้าของที่นาด้วยนะครับ
อืม
ว่า ทางภาครัฐช่วยเหลือในเรื่องของอะไรตัวเองลงทุนเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ความคาดหวังการเข้าโครงการนี้มีความคาดหวังคืออะไรแบบนี้ครับ
ครับ
อันนี้เพราะว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ก็จะทำให้คนที่อ่านข่าวนี้โอ้ฟังแล้วเป็นแต่เหตุโคกหนองนาแต่ละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีทางระบบของชลประทานหนองนาในโคกนี่ก็สิสามารถเก็บน้ำได้ตลอดทั้งปีว่าท่านปลูกผักปลูกหยังกับ
อืม
ยังผักยังผักยังอ่างหญ้าต่างๆก็สิง่ายขึ้นแล้วก็มีการค้าขายตลาดอยู่หม่องใดแน่เพิ่นมาซอยภาครัฐเพิ่นซอยเท่าใดลงทุนไปจักแสนรัฐบาลมาซอยจักแสนนั่นสิครับเฮาได้หยังแน่ผู้ใดมาเป็นแรงงานซอยเฮาซั่นบะดีปานนี้บะขอสมัครในท้อนซั่นเขาร่วมโครงการนำแน่ว่าซั่น
อืม อืม
อันนี้คือถ้าเปิดดูแล้วนี้มันไม่มีข้อมูล
ครับยังไม่ลงลึกตอนนั้น
ไม่มีเลยมันก็เลยได้ประโยชน์น้อยพูดง่ายๆนะโอ้ยหูไปก็เป็นรถสัมภาษณ์เองเป็นยังว่าซั่นเขามาซั่นนี่ก็เขาให้ข้อมูลซ้ำนี่ก็เขียนมาซ้ำนี่ตัวซั่น
ครับ อืม
หญ้าปานนี้ก็ไปหายบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสลงพื้นที่สักวันอาจารย์
ครับผม
จะได้เห็น <laughs> ครับ
ไม่เขาไม่เชิญเราไงเขาไม่แจ้งเราไง
แจ้งอยู่แจ้งอยู่เดี๋ยวเที่ยวหน้าครับเที่ยวหน้ารอบหน้ามีอยู่นะ
แล้วเขาไม่แจ้งเราเราก็เลย
จะชวนอยู่จะชวนอยู่ครับ
ก็บอกไปแล้วว่าเนี่ยบอกผู้อื่นว่าบอกมันบอกง่ายคนบอกมันบอกง่ายอยู่แล้วได้บ่ได้เฮ็ดมือเองเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเผื่อผมเป็นบก.ข่าวกลับไปเขียนข่าวใหม่นะครับข่าวไม่ละเอียดนะไม่สามารถลงออกอากาศได้
อืม อืม อือ นะ
นะ ผมเคยทำแบบนี้แหละครับลูกน้องผมลูกน้องจนไห้ห้วยว่าซั่นหญ้าปานนี้เฮ็ดข่าวเองโลดว่าซั่น <laughs> เป็นอย่างนั้นครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่นี่ครับถ้าเผื่อใครที่ต้องการบ้านนะครับมีโคกหนองนาแล้วนะครับอยากจะมีบ้านมีลูกหลานมาเรียนอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็อยากจะมีบ้านนะครับให้ลูกหลานได้พักอาศัยในระหว่างเรียนหรือว่าตัวเองนี่ก็อยู่ตามอำเภอต่างจังหวัดเกษียณแล้วอยากจะมาอยู่ที่อุบลนะครับอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่อเมาะแมะนะครับสองตายายแนะนำครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นครับโครงการ2นะครับโครงการแรกก็อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับซอยชยางกูล40 42เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ แล้วก็1ห้องครัว1ห้องรับประทานอาหารนะครับด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกัน โครงการแรกนี้มีคนจับจองแล้ว 80-90% ทางนักคุณเกียรติก็เลยมาต่อยอด มาที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการ ก่อสร้างอยู่ทั้งหมด25หลังด้วยกันแต่ว่ารายละเอียดของโครงการนี้เหมือนกับโครงการแรกเลยครับก็คือ วงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนครับแล้วก็มีการตอกเสาเข็มทุกหลังนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ก็ตอกเสาเข็มครับบ้านคุณนพรนี่2ชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มเลยนะครับ มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโตติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบุรสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างภายในโครงการนะครับก็มีสนามเด็กเล่นบ้านคุณนพรมีไหมล่ะสนามเด็กเล่นนะครับมี sport club โอ้โหมีสวนสุขภาพโอ้โหจัดให้เต็มเลยนะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศนะครับชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นมีการติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านสนใจนะติดต่อหาคุณสุนันท์ครับเมื่อวานนี้คุณสุนันท์ก็โทรมานะฮะเมื่อวานนี้ประสานมา 092-372-1118 ครับหรือว่า 045314469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ 2 ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ
คุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวออกผลิตภัณฑ์สวยงามทีเดียวนะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับไม่ต้องเสียเวลากรอกน้ำเข้าตู้เย็นหรือว่าการน้ำร้อนโคเวมีให้เพียบพร้อมทีเดียวนะครับจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับท่านใดสนใจอยากได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้นะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับ0903701013และก็0817908442ครับ
หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับ ตอนนี้เขาเองก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตู และก็กระบะยกสูงรวมทั้งล่าสุดนี้ครับเติมเต็ม All New Mu X ตัวใหม่ครับออกแบบโดยคนไทยเราภายนอกดูสง่างามครับภายในนี่ฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถ SUV ชั้นดีครับ สวยงามมากครับออปชั่นจัดเพียบเลยครับ ตัวท็อปนี่ราคาเพียงแค่ 1,579,000 ออปชั่นมากกว่าแต่ว่าราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่าครับถ้าเผื่อเทียบกับคู่แข่งนะคู่แข่งนี้ตัวท็อปเขาราคา 1,800,000 1,900,000 นะครับแต่ว่า All New Mu X ทั้งที่ออปชั่นมากกว่าแต่ว่าราคาเพียงแค่ 1,579,000 ตอนนี้ก็อุบลเราก็เห็นหลายคันแล้วนะสวยงามมากครับสีน้ำตาลนะครับ
ครับ อืม
ท่านผู้ว่าเองก็จองไว้1คันเกษียณนี่ก็จะออกแล้วครับผมแล้วก็ท่านรองสุภสิทธิ์ก็จองไว้1คันครับนี่
อืม
All New Mu X ตัวใหม่นะฮะคุณชลทิศก็อาจจะไปเอาคาเมรานี้ไปตีเทิร์นได้ครับผมนะฮะ
นะ
จับจองได้นะฮะทั้ง4 สาขา
น่าสนใจน่าสนใจครับ
ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นแล้วก็บุญทริกขับไปได้เลยนะครับไม่ผิดหวังผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับผมเองไปทดสอบมาแล้วเนี่ยยอมรับว่าติดใจมากครับบ้า
อืม
ถามว่าบ่ติดขัดเรื่องที่จอดนี่บ้านเอาอีกจะขั้นมันนะ
อืม
ว่าอย่างนั้นเลยครับ